กิดกิโลละร้อย เมาเครื่องบินว่ากูอ่ะ จากสนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพ ไม่เกินสามปัญหา เมารถไอ้เปรตนี้ไปคลองแอหมดเป็นเบิ้ลกู จริง ไปเครื่องบินวะ คิดได้ดีนะครับคุณคิดว่าเก่งเครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลกเข้าตัวทัดมากมาย อ่าเห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์อ่าคนตายตั้งสองร้อยวัดซอบ ขนาดนั้นมันตกไม่ใช่ตกทุกวันก็ตกที่หนึ่งสองร้อยวัดซอบมัน ให้รถเครื่องคว่ำทุกวันไม่แรงวะรถเครื่องคว่ำก็ไม่วันตายสองร้อยวัดซอบที่ ไม่เคยมีประวัติว่ารถเครื่องเคยคว่ำตายสองร้อยวัดซอบ ถ้ารถเครื่องเคยคว่ำตีหนึ่งตายสองร้อยวัดซอบมาเอาแต่ผมประมาณซอบละล้าน คุณเห็นไหมเราขี่เรือบินไม่ปลอดภัย มาเลเซียแอร์ไลน์คนตายตั้งสองร้อยวัดซอบเราต้องแสดงความเสียใจ แปดเดือนเก้าเดือนเลยอย่างเรือสากเครื่องบินไม่พอ ผมเดี๋ยวคนจบแล้วในเป้าหนังสือนักเรียนโลกก็มาไม่ แล้วไปโยกพื้นในเป้าหนังสือนักเรียนโลกมึงล่ะไม่รู้เห็นนักก้าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมาสมุทร พูน กูเดินปรางนะ กูกี่การเรือสมุทรกู ละมาครับ ผมแต่ว่าถูกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบมีแต่ยังรอบกับดินสอ หันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่งป่าไปพ่อแรกแกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน อ๋อ ที่ไหนมึงล่ะในโรงเรียนวัดนาควนลัง โลกผมเรียนอยู่อันเป็นนั่น นั่นลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่นนั่งดอกบอลลูกตรงวัฒนธรรมเด็กเสียปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น อ๋อเรียนดีโรงเรียนหน้าขวดลังอ๋อโรงเรียนวัดหน้าขวดลังนี่สุดยอดไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดีโรงเรียนวัดหน้าขวดลังตอนนี้เป็นโรงเรียนในควัน โรงเรียนในควันคือพัฒนาครูรับทั้งวัน เห็นว่าในควันนั่นในควันคำ หลังที่ที่แปดแล้วอ้าวทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กลบไม่แล้ว ยังครูตั้งเคร่งแล้ว ในเป้าเรือแล่แต่กว่าฟ้าไม่เจไม่เจตำราสอนให้ร้อย ปุ๋ยไว้ซัด พอแล้ว ตกลงไปไหมกับไป ไปรถมึงอะไรแต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้าสามวัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไปผมไล่เรื่องไว้รถกันนี่เว้ย เออมัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลยอ่าได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับไปวันนี้เอาวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบสามวันตามสัญญามัดจำ เอ่อเจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากกับ ตัวเดียวถ้ากูเปแล้วรถคันนี้กูป้อนให้เองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา อ่าก็โทษกับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่ลงได้ครับ ใจใจลงมาจัดไม่ได้อะ พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปได้ ขนาดเจ็บปุงเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ ถ้าก้อยปอมมดแต่เดท ได้เหลืองกูแหละ ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ทำไมมัดจำไม่ได้กับป้อมปุ๋ยไอ้แดงนี่
ปักผัวไม่ไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มาจำผมไม่ไป
น้ำเกี้ยวร้อยกัน
ไม่เอากันไม่มาจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านโพล นี่ครับไอ้บ่าวอันว่าไปตรงมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็สองร้อย ขาดทุนหนึ่งสามพันเก้า
ร้อย
มันไปโลตัสภูเก็ตนู้นโอ้ บ้ามาถึงโลตัสอันนี้พอเราจอดไม่ลงหยัดมาจริงเบลอแทง
เห็นมึงไม่ตีไปปลัดรถ
ตีปลือได้มันจีเอวไปรอนแปลบไป
ปืนเหรอ
มันตุ้งก๋วยเตี๋ยวอ้อ
เดี๋ยวมึงกลัวไรตุ้งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่กลัวปลือได้อะแต่มันตีไม่แอกก็ไม่รู้กับวานผม อันตรายถึงรังเคยรู้ไหมอ่ะ
อ๋อเราก็
ก๋วยเตี๋ยวเจอมาแต่ร้านบุญมาเปล่ารัน ก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์ ตีนไก่แต่งร่างผมอยู่เลี่ยมเลี่ยมเราอีกัดขึ้นเลย
แปลกแปลกกันในบ้านนี่กูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป ลำบากกูแหลมนัก
ไม่นักกับคันนี้ซ้ำคนเรือเป็นช่องแถวครับ
เร่งไงดีอะเบาเร่งไม่ดีกูควันรอจะแหละ
ควันลองแล่ตาลมตึงๆพักมาหน้าพักเองแหละ
ร้อยแบบนี้กูเลย
นี่เป็นสมาคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวเพราะมาวันนี้ไม่ได้คุณใช่ไหมครับ
ไอ้ร้อยเขาว่า
ว่าผมถามว่าคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวผมวันนี้ไม่ได้คุณใช่ไหมครับ
ไปได้ปุ่นกูมาโอเคไหม ขนาดแรงอย่างเล่าเล่าเลยขับรถดูปุ่นน้อย
บริการจับไว้ตัญญาบุตรสามกับบริการกันนี้เออส่งไกลๆได้ทุกทีครับ คุณนี่เป็นทหารนะครับ
ทหารครับ
คุณจะไปไหนไม่ทราบ
ผมจะเดินทางไปประกาศก้อง
โลต่อใดครับ
ไอ้ไร
ประกาศเก้าครับ
ไม่จ่ายเล่า คือว่าผมเดินทางไปประกาศเก้าประชาสัมพันธ์
มาใกล้ได้ไหมกันประกาศเก้าโลสามพันนะ บันเราหกสิบบาทกับขายกันลาดปิด
ไอ้ไรนะ
ไม่ทราบมาคุณไปกี่คนไม่ทราบครับ
ไปจ้องคนกับมีผมและกาไอ้บองล่า
คนนี้ตุกอู้ไปกันนะครับ ไอ้ปาดก็ไม่รู้ว่ามวนใส่จาหน้ารถครับ
ไอ้บองล่านี่กูนี่ไม่ใจอู้ กูจอม่อมจ้ะนะ กูเจอบองล่า การถยาไอ้แป้งแรงน้องเออ นะ
กับการรถไม่แพงกับผมคิดคนละร้อยต่อหนึ่งวัน
วันร้อย
ครับเต็มไปกี่คน
ไปจ้องคน
ถ้าไปสองคนกาต้องใจ สามร้อยแปลว่าผมคนหนึ่งกัน
อ๋อ ไม่ได้ แล้วว่ามึงเจ้าของรถ
แล้วจะไหนผมไปไหมหรอ
อ๋อ ทำไมไปเหรอก้อยครับ
ถ้าไอ้ผมไปกันกันตามกับสามคน ตึนนับไปครอบตา เราสามคนกันตามสามร้อยแปลว่าคนละร้อย
ไอ้ไร คือมึงอันเข้าใจผิด
ในแหลมพิษปืนหลัก ไงสามคนนะ
สามคนนั้นถูกแล้วแต่ว่าคนโดยสารนั้นเราไปกันสองคนถึงมึงอันเป็นเจ้าของรถเราไม่นับว่าคน
มันจะน้าแบบผมมานะกันแล้ว เพราะคนเราอย่าดูถูกอย่างไรคนแต่ภายนอกก็ไม่ชอบ
ไปกันอื่นว่าไปกูอ่ะ รถต่างหากยัยไม่ใจห้าไม่ได้ ตู้แป๊บเดียวรถเครื่องรับจ้างก็ลุยไปกันอื่นว่า
ลองแล่ตาลองแล่ตา อดซาตัวผมแคบมาแต่ประดังพอผมมาถึงเป็นไปกันอื่นตัวเดียวสามคนนี้กูจนตายทีที ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออไปกันนี้เนี่ยกูว่าปลอดภัย
ตกลงไปไม่ไปครับ
กาไป แต่ว่าเราก็ต่อรองขารถ นะ ก็ต่อรองขารถคือเราไปกันสองคนเราก็จ่ายค่ารถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าคนละร้อยห้าสิบ
คำซ้ำรอยลาววันนี้
กันนั้นเลย
เออไปก็ไป
ตกลงสามร้อยเตือนใจ
เออ เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงอะไรเสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันในจอบ สามร้อยการรถเตือนเสียนะ
เออ
อ่ากับตกตองถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่แต่ก็อย่าครับ
เอา ไอ้ไรเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ เห็นเจ้าของรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารการน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่
หายไปกันเดินว่าดีกูอ่ะ
รถกันลุยไม่เจกลัวไรรถอื่นก็ยัง
ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออเออไปกันนี่ละ แม่มตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหมคือคุณเป็นเจ้าของรถคือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใช้ ผมผู้โดยสารใช้มันไม่ได้ตามกฎเจ้าของรถต้องใช้น้ำมันเอง
ผมตายผมตาย รถกันเจอเองทีนี้ป้อนกับป้อนเองอ่านตึง ข้ามกับข้ามเองยังใช้มาในเพื่อนลาว ไม่จะเลื่อนนะจีบกับรถเครื่องนี้เลยแล้วละมากเลย ละมากเลย บากัน เป็นนักร้องว่ากู เป็นนักร้องกับโซเดตอิสระไม่ได้ เดชอาสยาม
ลงรักพวกเขาคนตีออกเรา อ้าวเพลงอะไร
มาแล้ว
ทีนี้ตกลงว่าน้ำมันมึงใช้เอง
มึงอะไรใจ
ก็ได้แต่ว่าย้ายแพง
ไม่แพงกับการน้ำมันผมคิดตามระยะทางการน้ำมันโม้ไปก็ได้คือว่าผมคิดกิโลละร้อย
เมาเครื่องบินว่ากูอ่ะ